เจบบ่เจอบหัวใจคำเจ้าของคำดีว่เจอบขอตอรับนะครับนกกาชัสนาครับสวัสดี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 ครับผมโอ้ เป็นครั้งแรกนะครับที่แขกรับเชิญของเรานะครับสายตาว่างเปล่ามากเลยนะ่ nice. Still, cool. ้อเดินมาปุ yani> ๊บแล้วจริงใจจริงใจจะจะดีใจหน่อยก็ไม่ได้ขนาดว่าผู้ให่วะาู้ใหญูใเคยร้องเพลงด้วยกันไหมครับยังไม่เคยครับแต่เมื่อวานผมไปรายการเดียวกันกับพี่การตองเพิ่งใจน้องเมื่อวานเองแต่ไม่นึกว่าน้องจะมาเพราะคิดว่าเป็นตูมตามถ้าหลังจากวันนี้ไปแม่อ้อจะจําต้องการได้ไหมครับจำได้ค่ะแม่นยําเลยค่ะพี่ซีค่ะเพาะเสียงหล่อและหน้าตาดีด้วย รู้สึกไงบ้างครับแม่วอครับที่